กินบอกินมันเนนาของเก่ากเรามันลืมมีสิ่งที่มูย,ยืมไปมือคืนบอกว่ามือนเศร้าที่ทรงให้สุดท้ายไปท่วงทวงบ่ได้ยอว่าสัญญาขาดอยุความคือเป็นอันหน่งชิมาเล่าสิฟังตามประมวลกฎหมายแพง่งมาตราหาสิบสองเกี่ยวกับอายุความเสียสิ์ได้กำหนดไว้คือสิบปีสำหรับสัญญาหับเมาก่อสางและสามปีสำหรับสัญญาประเภทอื่นๆนแลจากเกี่ยวกับการทวงค่าเสียหายอื่น มาตาหาสิบเจ็ดเกี่ยวกับการนบอายุความก็คือหายนับตั้งแต่วันที่มีสิทธิทวงไปต้นไปจนกว่าจะหมดอายุความเนาะยกตัวอย่างว่ามูคูมูหักมูแหงยนยะ่แหะยืมเงินกันแต่เตะตกลงสัญญากันแน่นเนาะว่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสองสามจะใยหนีสินและเมื่อหอดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสองสาม โมผู้เป็นลุกหนี่บ่ใจในป่านี้โมผูม้เป็นเจ้านี่กะบ่ได้ทวงยอนว่หยังหักแพงเป็นมูสนิทกันนาะไว้เนื้อเสือใจพอผ่านไปสาปีเนาะโมผู้เป็นเจ้าหนี่เกิดมีความจาเป็นอยากได้เงินได้คำ้ำเนาะในปนี้ไปทวงน้าโมผูม้เป็นลูกหนีหัน้นบังเอิญสมโลูกหนีหันผู้จักกฎหมายขอหนีเนาะเลยยกปัญหาขึ้นมาว่าสัญญาขาดอยุความแล้ว ไม่ความว่านนี่ชิ้นดังกล่าวเป็นโมฆะเนาะผู้เป็นเจ้าหนี้ก็คือบูมินชิตทวง